สุดเศร้า พ่อโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ โพสต์อาลัยสูญเสียคนสำคัญที่รักมาก สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดเศร้าของวงการบันเทิงเมื่อ เบิ้ม ประสิทธิ์ ชัยยะโท มือกลองวงแกรนด์เอ็กซ์ เสียชีวิตในวัย 73 ปีด้วยโรคไตวายและติดเชื้อในกระแสเลือด ที่โรงพยาบาลสิรินธร โดยทางด้านนครเวชสุภาพรคุณพ่อของโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ โพสต์ข้อความอาลัยในเพจเฟซบุ๊กวงแกรนด์เอ็กซ์ Official บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเบิ้มสำหรับการสูญเสียครั้งนี้ ขอพระเจ้าปลอบประโลมจิตใจและเสริมกำลังให้กับสมาชิกในครอบครัวของเบิ้มทุกคน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเบิ้มตลอดมา พักผ่อนให้สบายในอ้อมกอดพระเจ้านะครับเพื่อนรัก นครเวชสุภาพร หัวหน้าวงแกรนด์เอ็กซ์ ปล.ทางวงแกรนด์เอ็กซ์จะเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพพี่เบิ้ม ประสิทธิ์ ชัยยโท คืนวันพรุ่งนี้ 11 กันยายน วัดบางเพ็งใต้ เวลา 18 นาฬิกา